สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์หลังของเดือนกันยายนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน ปี หกห้า นะคะ มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีธนูแล้วนะคะ สำหรับช่องเมเม่นะคะ การแบ่งวันที่เนี่ยแบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบไทยนะ ยินดีต้อนรับชาวสองทุกท่านด้วยนะคะ ใครกำลังดิวอยู่กับชาวลัคนาราศีธนู สามารถเข้ามารับชมในฐานะชาวสองได้ค่ะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะเปิดไพ่ tarot ก่อนนะคะ แบ่งเป็นพลังงานตัวตนของคุณธนูนะคะ แล้วก็ตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วย หรือว่าคนรักของคุณนะคะ ใครที่ยังโสดสนิทนะคะ หรือว่าใครที่เลิกลาแล้วนะคะ จะมีดวงสถานะโสดสนิท แล้วก็สถานะคนรอรักเก่าแยกให้นะคะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะมีคนคุย มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ค่ะ เริ่มเปิดไพ่เลยนะคะ สามใบข้างบนตรงนี้จะเป็นตัวตนชาวธนูนะ อืม ไพ่ดาบล้วนๆเลยนะคะ สามใบข้างล่าง ตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วย ไพ่ดาบเยอะมากเลยนะคะ ท้ายสำรับก็ยังเป็นไพ่ดาบอีก ปฏิเสธไม่ได้นะคะ สำหรับ ปักหลังนี้ว่าจะต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ เรื่องที่จะต้องแก้ไขนะคะ เป็นปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์ตรงๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาที่ทำให้ไม่สบายใจ แล้วมันกระทบต่อความสัมพันธ์แหละ มีโอกาสที่จะต้องเอ่อชั่งใจต้องตัดสินใจอะค่ะ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตนะคะ ที่สำคัญ อาจจะหมายถึงคุณต้องตัดสินใจ หรือว่าตัวแฟนคุณต้องตัดสินใจก็ได้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย พลังงานคุณเนี่ยใบแรกมาหกดาบ ใบที่สอง ห้าดาบกับหัว ใบที่สามเนี่ยเป็นสี่ดาบนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจสำหรับไพ่คุณน่ะดีนะคะ หกดาบหมายถึงการลงเรือลำเดียวกัน การไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตจะเคยมีปัญหานะคะ ห้าดาบขึ้นมา แต่ขึ้นมากับหัวแปลว่าคุณน่ะทิ้งเรื่องราวที่เป็นปัญหาในอดีตนะคะ เอาไว้ในอดีตเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เอามาไว้ในปัจจุบันหรืออนาคตแล้ว คุณไม่มีข้อขัดแย้งกับแฟนคุณ คุณอยากจะไปต่อจริงๆนะคะ ให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเองนะคะ ไพ่สี่ดาบก็หมายถึงช่วงนี้ในมุมมองของคุณเนี่ยความสัมพันธ์มันจะราบเรียบนะคะมันจะไม่มีอะไรที่หวือหวามันจะมีแต่ความพยายามที่จะไปต่อของคุณนะคะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงตรงนี้อาจจะหมายถึงมรสุมชีวิตที่คุณจะต้องดิวที่ผ่านๆมาในอดีตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะรับมือกับมันได้คุณแก้ไขปัญหาใหญ่ๆตรงนั้นไปได้แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเริ่มที่จะแบบสบายใจมากขึ้นนะคะรับมือกับปัญหาชีวิตได้มากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะไปต่อเดินหน้าไปต่อนะคะแล้วก็ไปร่วมกับคู่ของคุณด้วยนะคะอันนี้เป็นพลังงานดีนะสำหรับคุณไพ่ดาบแบบนี้นะคะส่วนตัวเขาเนี่ยมีพลังงานแปดดาบแล้วก็มีสามดาบที่ขึ้นมากับหัวแต่มีไพ่ Emperor ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆแปลว่าแฟนคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยตอนนี้ เขาเนี่ยกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ปัญหาที่เขาสามารถแก้ไขไปได้แล้วนะคะแล้วก็ด้วยความสามารถของเขาเนี่ยแหละที่ทำให้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยจบลงไปได้แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจนะคะแล้วก็ต้องดิวกับมันแต่เมย์มองว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะเพราะว่า Emperor เนี่ยมันก็หมายถึงคนที่มีความแข็งแกร่งพอสมควรนะคะสามารถที่จะเป็นผู้นำสามารถที่จะตัดสินใจอะไรยากๆได้แล้วก็สิ่งที่แย่ที่สุดยากที่สุดเนี่ยผ่านไปแล้วด้วย ในเชิงความสัมพันธ์หน้าไพ่แบบนี้ก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่คุณขัดแย้งกันอยู่ในตอนนี้สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะในบางส่วนที่สำคัญแล้วก็แฟนคุณเนี่ยยังมีความมั่นคงยังเป็นคนรักที่ดีสำหรับคุณอยู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบางอย่างที่ยังต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือการไปต่อด้วยกันนั่นแหละถึงแม้ว่าจะต้องมีการตัดสินใจที่ยากหรือว่าต้องเสียสละอะไรบางอย่างแต่ก็คือจะไปต่อนะคะ นะไพ่สลับข้างกันได้นะไม่ต้องซีเรียสนะคะถึงแม้ว่าจะเจอไพ่ดาบแบบแทบจะไพ่ดาบล้วนๆนะคะแต่ว่าแนวโน้มมันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะสำหรับเดือน กันยายนปักหลังนะ <coughs> เดี๋ยวใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะ เป็นห่วงนะคะเพราะว่าตัวเมย์เองเนี่ยเจอปัญหาสุขภาพรุมเร้าทำให้ไม่สามารถอ่านดวงให้เพื่อนๆได้นะคะดวงรายวันนะช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเมย์พักดวงรายวันเอาไว้นานแล้วนะคะเพราะว่าสุขภาพเมย์ยังไม่ดีเลยนะคะ ก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันป่วยขึ้นมาก็ยาวแบบนี้นะคะ ท้ายสำรับนะคะได้เป็นสี่คทาขึ้นมากับหัวช่วงนี้ความสัมพันธ์จะมั่นคงเหมือนเดิมแล้วนะคะให้เวลาอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวว่าจะกลับมาดีถ้าใครที่แต่งงานกันแล้วก็หมายถึงชีวิตคู่ที่มั่นคงเนี่ยกำลังจะกลับคืนมาแล้วนะคะอุปสรรคต่างๆก็จะหมดไปโดยสิ้นเชิงนะให้เวลาหน่อยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มี Judgment กลับหัวนะคะ มี Ace of Wands นะคะ แล้วก็มี Hangman อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้อาจจะยังมีปัญหาบางอย่างที่ยังดิวยังจัดการไม่ได้ แต่ว่าคุณสองคนเนี่ยตัดสินใจจะให้โอกาสกันแล้ว ดังนั้นเนี่ยไอ้สภาวะอึดอัดเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยกับคุณไปตลอดนะคะ มันอาจจะอยู่แค่ในช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญก็คือการที่เราตัดสินใจแล้วที่จะไปต่อเนี่ยไพ่ตรงกลางเนี่ยสำคัญนะคะ แล้วก็ชีวิตคู่ชีวิตรักที่มั่นคงก็กำลังจะกลับคืนมานะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ commitment อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ เป็นแค่คนคุยแล้วมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ช้า อีกไม่นานค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ตรงนี้แบบมี commitment แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ค่ะ ไพ่ที่ได้มี forgiving and learning นะคะ มีเอ่อ heart to heart conversation แล้วก็ legend factor นะคะ อุปสรรคปัญหาเยอะนะคะ อย่างที่บอกไพ่ดาบมาเพียบเลยเอ่อมันก็มีแหละนะคะ แต่ว่ามันค่อยๆปรับเข้าหากันนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ หรือว่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้ เนื่องจากเกิดความเข้าใจกัน คุณมีโอกาสที่ได้เปิดอกคุยกันนะคะ ในช่วงนี้ทำให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกันก็คือ forgiving and learning นะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดด้วยนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณสองคนน่ยยังรักกันนั่นแหละ มันก็เลยทำให้คุณยังให้โอกาสกันอยู่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีความสงสัยว่าเจอปัญหาหนักขนาดนี้ยังไปต่อไหม เขาจะให้โอกาสเราไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตอบเลยว่าเขายังให้โอกาสคุณนะคะ มันมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน การปรับตัวเข้าหากันเนาะ หรือในทางกลับกันก็คือคุณก็ยังให้อภัยคนรักหรือให้โอกาสเขานะคะ ประมาณนี้นะ ไพ่ก็ออกมาในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ ก็คือว่าคนที่เพิ่งจะผ่านพ้นช่วงยากๆ อุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย เป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจโดยแท้นะคะ แล้วก็การให้โอกาสกันแล้วก็เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายกันนะคะคำทำนายในวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำ Angel Answer นะ เดี๋ยวช่วงเดือนหน้าเนี่ยช่อง เมเม่ชาเนล จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการอ่านด้วยนะคะ ก็รอพบกับ รูปแบบใหม่ๆแล้วกัน โดยเฉพาะดวงรายวันเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการลงคลิปนะคะ อาจจะลงคลิปเป็นคลิปเดียวยาวๆนะคะ ประมาณนี้เพราะว่าการที่จะ edit คลิป สิบสอง คลิปเนี่ยค่อนข้างเป็นงานที่ยุ่งยากสำหรับคนอ่านนะคะ ให้คำแนะนำ yes นะคะ peaceful resolution แล้วก็ no need to worry ไพ่ดีมาก อย่างที่บอกค่ะ จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลนะคะ no need to worry peaceful resolution หาทางออกได้ทุกปัญหาแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีใครจะต้องแบบทุกข์ใจนะคะ จากการแก้ไขปัญหานี้ด้วยนะคะ yes ก็หมายถึงการสมหวัง หรือว่าเราคอยคำตอบอะไรก็จะได้คำตอบที่มันเป็น positive นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาวลัคนา ชาวราศีธนูนะคะ รวมถึงชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งเอ่อ message เข้ามานะคะ ส่งทางไลน์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเมย์เนื่องจากรู้ว่าเมย์ป่วยอะนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ต้องเบรกเรื่องของดวงรายวันเอาไว้ค่อนข้างนาน แต่ว่าเมย์สัญญาว่าเดี๋ยวกลับมาทำให้นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ